คลิปนี้จะสอนการใช้งานการ Upscale เป็น 4K นะครับ ขั้นตอนแรกให้สร้างโฟลเดอร์ชื่อของวันเดือนปีของวันนี้ ตัวอย่างเช่น วันนี้วันที่ 8 เดือน 8 ปี 2025 ตั้งชื่อโฟลเดอร์โดยใช้รูปแบบแบบเดียวกันกับในภาพ 2025-08-08 จากนั้นให้นำไฟล์ที่ยังไม่ได้ Upscale นำมาใส่ในโฟลเดอร์นี้ ในตัวอย่างจะใส่ไว้จำนวน 10 ไฟล์ จากนั้นให้เปิดลิงก์อัปโหลดไฟล์ที่แอดมินส่งให้ หากเจอข้อความด้านล่างนี้ให้กด Accept All ให้ลากทั้งโฟลเดอร์มาวางที่นี่ ช่อง Your Name ให้ใส่ข้อความปี เดือน วัน เหมือนกับชื่อโฟลเดอร์ ส่วนช่องอีเมล ให้ใส่อีเมลของท่าน จากนั้นกดอัปโหลด หากท่านมีบัญชี Dropbox อยู่แล้ว จะสามารถกดอัปโหลดได้เลย รอจนอัปโหลดโฟลเดอร์เสร็จ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วจะมีข้อความ Finish Uploading ท่านสามารถตรวจสอบได้ว่าไฟล์ได้อัปโหลดสำเร็จหรือไม่ โดยเปิดลิงก์ลำดับที่ 2 ที่แอดมินส่งให้ ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับดาวน์โหลด จะพบโฟลเดอร์ที่ท่านได้อัปโหลดไว้ เมื่อคลิกเข้าไปข้างในจะพบวิดีโอที่ท่านได้อัปโหลด การดาวน์โหลดไฟล์ในวันรุ่งขึ้นตามเวลาที่ได้ตกลงไว้ ให้ท่านเปิดลิงก์ที่ 2 สำหรับดาวน์โหลด จะพบโฟลเดอร์ที่ท่านอัปโหลดไว้เมื่อวาน คลิกเข้าไปเพื่อเช็คไฟล์ข้างใน จะมีไฟล์ต้นฉบับและไฟล์ที่ Upscale 4K เรียบร้อยแล้ว ให้ย้อนกลับไปที่หน้าแรก และกดปุ่มดาวน์โหลด ให้เลือกบรรทัดล่างสุดนี้ แต่หากท่านมีบัญชี Dropbox อยู่แล้ว จะสามารถดาวน์โหลดได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ จะได้ไฟล์ zip มา1ไฟล์ ให้แตกไฟล์ zip จะได้วิดีโอที่ Upscale และไม่ได้ Upscale วิธีสังเกตวิดีโอที่ Upscale คือไฟล์จะมีนามสกุล .mov ให้ลบไฟล์ต้นฉบับทิ้งและนำไฟล์ที่ Upscale ไปใช้งานต่อได้